โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับฟุตบอลอาจจะไม่เยอะมากนะครับเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ฟีฟ่าเดย์นะครับไปเริ่มกันที่เวลาสี่ทุ่มฟุตบอลลีกแอลจีเรียเลยครับมากราจะเปิดบ้านเจอกับเบลูอิสดัดมากราเนี่ยตัวหลักๆชุดนี้ก็โมเมดบัวฮาร่าลาอิดไซดีครับกองหน้าดานาเม่ฮัมซ่านะครับเจอกับเบลูอิสดัดก็นำโดยอีซักบูซูปนะครับอับเดลราฟาเมซีนะครับกองหน้าเป็นเลโอเนลวัมบ้าหัวหอกชาวแคเมรูนกองหน้าตัวเก่งนะครับนัดแรกเจอกันเนี่ยเบลูอิสดัดเปิดบ้านเบียดชนะมา หนึ่งศูนย์ ครับแน่นอนก่อนเกมเบลูอิสดัดบุกมาเป็นต่อแน่ครับโดยภาพรวมฤดูกาลนี้ดีกว่าเยอะนะครับแถมเลโอเนลวัมบ้าเนี่ยอันตรายจริงครับเกมแบบนี้วัดใจเบลูอิสดัดเลยครับพี่เจนมองว่าการันตีแน่หนึ่งลูกและอาจจะมากกว่าหนึ่งประตูเชียร์ทีมเยือนเบลูอิสดัดนะครับคู่ต่อมาเวลาห้าทุ่มครับไปดูเบนอักนูนครับจะเปิดบ้านเจอกับเอลซีแอลเจอร์ทีมจ่าฝูงนะครับเบนอักนูนเนี่ยหนีตกชั้นนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มกระเตื้องขึ้นครับมีรายานไอมูรูดอับเดลลาอัตจีของหน้าเป็นอับเดลรามานฮักดูดครับเจอกับ เอ็ม ซี แอลเจอร์นำโดยสามประสานแนวรุกที่ยิงถล่มทลายนะครับซูไฟนี่บายาซิลซากเรียไนจีแล้วก็ยูเซฟเบไลลี่นะครับสามคนนี้ยิงรวมกันเกินยี่สิบประตูในลีกไปแล้วนะครับนัดแรกที่เจอกันก็เป็นแอลเจอร์เปิดบ้านถล่ม สี่ศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมแอลเจอร์บุกมาเป็นต่อเยอะแน่นะครับดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับผมมองว่าน่าจะบุกมายิงขาดถึงสองประตูด้วยซ้ำครับคู่นี้เชียร์ไปที่ เอ็ม ซี แอลเจอร์นะครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งครึ่งไปดูเซเรซีของอิตาลีวิเซนซ่าจะเปิดบ้านเจอกับฟิโอเรนซูโอราวิเซนซ่าเนี่ยต้องพยายามรักษาสิบอันดับแรกเพื่อไปเพลย์ออฟนะครับแกนหลักฟิลิปโปคอสตาโรนัลโดคู่หน้าเป็นจาโคโมเปเยกินีกับฟรานโกเฟอรารีนะครับเจอกับฟิโอเรนซูโอล่านำโดยมิลอสโบซิกตัวเซอร์เบียนะครับมีลูก้าโมรากองหน้าเป็นโทมัสอัลเบร์ตี้ครับนัดแรกเจอกันเนี่ยเป็นฟิโอเรนซูโอล่าเปิดบ้านชนะมา สามหนึ่ง ด้วยซ้ำคู่นี้ก่อนเกมแน่นอนเขามองวิเซนซ่าเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับโดยภาพรวมวิเซนซ่าดีกว่าแต่คู่นี้แม่เกมแรกฟิโอเรนซูโอล่าก็ทำได้ดีนะครับดังนั้นการจะบุกมาแพ้ขาดพี่เจตมองว่ายากครับวัดใจทีมเยือนฟิโอเรนซูเอล่าครับมีมุมเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวไม่เกินนี้ครับสรุปสามคู่ชอบทีมเยือนหมดเลยนะครับเบลูอิสดัด เอ็ม ซี แอลเจอร์และฟิโอเรนซูโอล่าครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย